สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ มุมความสุขจูนนะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมมะนาวกันนะคะ มะนาวต้นนี้เราต่อกิ่งเลมอนไว้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เลมอนลูกนี้ออกลูกใหญ่มากนะคะ เลมอนกับมะนาวอยู่ต้นเดียวกัน ใช้หลักการต่อกิ่งนะคะ นี่ใช้หลักการต่อกิ่ง มะนาวต้นนี้ดกมากนะคะเพื่อนๆ ดกจริงๆค่ะ ลูกเขาเต็มมากเลยนะคะ เต็มทุกช่อนะคะ เต็มทุกช่อเลยค่ะเพื่อนๆ ดูเราทำห้าง ห้อยไว้เพื่อไม่ให้ลูกเขาตกนะคะ เต็มทุกช่อเต็มทุกกิ่งนะคะ นู่นเลย ขึ้นไปบนนู้นเลย ขึ้นไปบนนู้นเลยค่ะเพื่อนๆ ทุกกิ่งทุกช่อมีหมดนะคะ ลูกดกเยอะมาก ลูกดกจริงๆค่ะ ปีนี้ลูกดกมากๆนะคะเพื่อนๆ มาดูมุมนี้นิดหนึ่ง นี่เลยเพื่อนๆเห็นไหมคะ ทุกมุมทุกกิ่งเลยนะคะ มีเยอะมากๆเลยนะคะ มีเยอะมากๆ เราต่อกิ่ง เลมอนไว้กับต้นมะนาวนะคะ เพราะต้นมะนาวเขา รากเขาติดดินแล้วหาอาหารได้เยอะแล้วเขาแข็งแรง เราก็จะ
ข้างล่างมีกิ่งมะกรูดต่อ กิ่งมะกรูดต่ออยู่ข้างล่าง
ค่ะ <laughs> มีมะกรูดด้วยนะคะ พ่อบอกว่ามีมะกรูดด้วย อันนี้เลย ลูกใหญ่มาก นี่ดูมุมนี้ค่ะเพื่อนๆ ดูมุมนี้ เป็นผักสวนครัวนะ ปลูกไว้ที่บ้านแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อ ไม่ต้องไปซื้อจะทำน้ำพริก จะทำยำ จะทำส้มตำ ก็เก็บได้เลยนะคะ ดกลูกใหญ่มากๆค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ลูกดกจริงๆค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ มีหลายต้นนะคะ ต้นแต่ละต้นดกมาก ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมานำเสนอการต่อกิ่งนะคะ อันนี้ต่อกิ่งมะนาวกับเลมอนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ